สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายตัวใหม่ล่าสุดของค่าย Nitecore นะครับ ก็คือรุ่น EDC ยี่สิบห้า นะครับ ทุกท่านน่าจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตากับไฟฉายตัวนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นจะมีรุ่น EDC ยี่สิบเจ็ด นะครับรุ่นนี้ก็ออกมาเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ คล้ายคลึงกันแต่มีความแตกต่างนะครับนะตัวนี้นะครับความสว่างสูงสุด สามพัน ลูเมนส์นะครับระยะแสงประมาณ สามร้อย เมตรนะครับแบตเตอรี่แบบ built-in นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมนะครับตรงนี้นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับนะโอเคนะครับ ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี จุดเดียวกันกับ EDC ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับสวิตช์ท้ายคู่นะครับจะมีสวิตช์หลักตัวนี้เปิดปิดนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็เรียกใช้งาน strobe แล้วก็เทอร์โบนะครับคลิปค่อนข้างยาวเลยนะครับนะแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้จะมี ตัวบอกสถานะ ปริมาณของไฟพลังงานที่เหลือนะครับแล้วก็โหมดนะครับนะเนี่ยตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่โหมด low นะครับนะโอเคนะครับประมาณนั้นนะครับมีไฟสถานะล็อกตรงนี้นะครับนะ โอเคนะครับก็อ่ะผมมีอีกตัวเก่านะครับนะ EDC ยี่สิบเจ็ด ให้เปรียบเทียบกันนะครับนะในส่วนของสองตัวนี้นะครับนะเอ่อถ้าพูดถึงนะครับไฟฉายค่อนข้างยาวเลยเนาะ <laughs> นะครับ ความยาวไม่ต่างกันมากนะครับนะนิดเดียวนะครับเหมือนเหมือนเอ่อ EDC ยี่สิบห้า จะสูงกว่านิดนึงนะครับนะ สูงกว่าแค่แบบ มิลเดียวอ่ะนะครับนะนิดเดียวไม่แทบไม่ต่างกันเลยนะครับนะแต่น้ำหนักต่างนะครับถ้าสัมผัสดูจะต่างนะครับเจ้าตัวนี้น่าจะหนักอยู่ที่ประมาณสัก ร้อยกรัมนิดๆนะครับนะแต่ตัวนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับตัวใหม่นี่ชอบตรงความเบานะครับความเบาเบามากนะครับ อ๋อผมลืมพูดถึงหลอดนะครับนะหลอด แอล อี ดี นะครับตัวใหม่จะเป็นหลอด Uhi ยี่สิบ นะครับนะ ออยู่ในโคมผิวส้มนะครับอยู่ในโคมผิวส้มแล้วก็มี proximity sensor นะครับเซนเซอร์ลดระดับแสงนะครับ ส่วนตัวเก่าจะเป็น เอส เอส ที สี่สิบ นะครับอยู่ในโคม ที ไอ อาร์ lens นะครับตัวนี้ของผมเป็นตัวตัวต้นแบบเหมือนกันนะครับก็คือรุ่นแรกเลยที่ไม่มีตัว proximity sensor มาด้วยนะครับเซนเซอร์ลดแสงเวลามันเปิดติดเองอะไรพวกนี้นะครับนะ ความแตกต่างของหน้าจอตรงนี้นะครับตัวหนึ่งจะเป็นนะครับ จอ แอล ซี ดี พวกนี้นะครับนะตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ บอกไฟสถานะนี่คือความแตกต่างกันนะครับนะโอเคนะครับ อ่า ในส่วนของด้านหลังก็ไม่ได้ต่างกันครับนะเหมือนกันนะครับแต่น้ำหนักนี่ต่างกันชัดเจนมากครับน้ำหนักต่างกันนะครับนะ อ่ะแสงเดี๋ยวผมเปิดแสงให้ดูนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ โอเคนะครับ นี่ครับแสงจะต่างกันนะครับก็คืออ่า spot ของเจ้าตัว อี ดี ซี ยี่สิบห้า นะครับจะอ่า เล็กกว่านะครับคือพูดง่ายๆว่าพุ่งกว่าได้ความพุ่งนะครับในส่วนของ อี ดี ซี ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้จะแสงค่อนข้างกว้างนะครับนะนั่นคือความแตกต่างของแสงนะครับ นะโอเคนะครับ อ่าในส่วนของโหมดนะครับโหมดการใช้งานนะครับก็ ไม่ได้ต่างไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับนะไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่าหลักๆก็จะมีความแตกต่างอยู่ก็คือเจ้าตัว อี ดี ซี ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับมันจะสวิตช์ที่ ปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับนะที่ใช้ในการเลือกโหมดเนี่ยนะครับว่าจะใช้ เทอร์โบหรือ strobe เนี่ยจะแตกต่างกันเจ้า อี ดี ซี ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับมันสามารถ ปรับตั้งค่าได้ก็คือเราจะให้มีแต่เทอร์โบอย่างเดียวไม่เอา strobe หรือจะเอาแต่ strobe ไม่มีเทอร์โบเลือกได้นะครับแต่รุ่นรุ่นเก่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบที่มีทั้งสองอันก็คือกดลงไปเนี่ย มันเป็นสองชั้นชั้นแรกเป็นเทอร์โบชั้นที่สองเป็น strobe นะครับนะ โอเคนะครับ แต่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 ตัวตัวใหม่เนี่ยนะครับกดไปปุ๊บนะครับเห็นไหมมันก็จะได้อย่างเดียวเลยนะครับนะ เลือกได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูตอนวิธีใช้งานนะครับนะโอเคนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับนะนั่นคือความแตกต่างหลักๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะครับขอดูก่อนโอเคนะครับ ในส่วนของการเข้าแสงโหมด moon ก็เหมือนกันนะครับนะกดที่สวิตช์ค้างไว้เบาๆก็จะเข้าได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ไม่ได้แตกต่างอะไร นะครับนะ โอเคนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการ ใช้งานไฟฉายนะครับการใช้งานไฟฉายตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะครับ อ่ะนะครับในส่วนของการใช้งานไฟฉายนะครับนะอันดับแรกเลยนะครับทุกท่านอย่าลืมชาร์จนะครับนะต้องชาร์จก่อน ยู เอส บี ซี อยู่ตรงนี้นะครับนะโอเคนะครับ การการกันน้ำของเขาเนี่ยประมาณ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับนะ ก็ราวๆระดับ ฝนจริงๆก็ไม่ควรแล้วนะครับนะ โอเคนะครับอ๋อผมลืมพูดเกี่ยวกับความสว่างนะครับขอโทษทีขอขอแทรกมาตรงนี้เลยนะครับนะความสว่างสูงสุดของเจ้าตัวนี้คือ สามพัน ลูเมนส์นะครับนะผมทดสอบแล้วนะครับเปิดได้ประมาณ สิบ วินาทีจะ drop ลงมาที่ High นะครับนะและในส่วนของ High อ่า หนึ่งพัน ลูเมนส์เนี่ยนะครับเปิดลากได้ยาวๆเลยครับผมลองไป สิบ นาทีเนี่ยแทบไม่ drop เลยคือ drop นิดเดียวนะครับนิดเดียวแทบสังเกตไม่เห็นนะครับอันนี้ดีมากนะครับ Medium สองร้อย ลูเมนส์ครับก็เปิดได้ สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับนะ ค่อนข้างนานเลยนะครับจริงๆ medium นี่ก็เดินเลาะในป่าก็พอได้แล้วนะครับ low หกสิบห้า ลูเมนได้ สิบสี่ ชั่วโมงครับส่วน ultra low สิบห้า ลูเมนนะครับก็ ห้าสิบห้า ชั่วโมง strobe สามพัน ลูเมนนะครับนะสเปคแสงค่อนข้างดีเลยนะครับ การกันตกก็ที่ หนึ่ง เมตรนะครับนะกันน้ำก็ ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับประมาณนั้นนะครับนะโอเคนะครับ ก็ ยู เอส บี ซี ตำแหน่งเดิมนะครับนะโอเคนะครับมาดูการใช้งานกันเลยครับทุกท่านโอเคนะครับ ไฟฉายมีสองสวิตช์นะครับก็คือสวิตช์หลักที่ใช้ในการเปิดปิดแล้วก็สวิตช์ ที่ใช้ในการเรียกโหมดพิเศษอย่างเช่น strobe เทอร์โบอะไรพวกนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปที่ พูดถึงสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับนะสวิตช์ตัวหลักก่อนนะครับถ้าเรานะครับกดเบาๆนะครับกดเบาๆแล้วปล่อยนะครับนะมันจะโชว์สถานะนะครับแบตเตอรี่นะครับนะทำนองนั้นนะครับ แต่ถ้าเรากดแบบนะลึกลงไปจนมันดังแป๊กนะครับนะอ่าลองดูนะครับ นี่คือการเปิดนะครับนะตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่โหมด low นะครับ medium high low ultra low นะครับ low medium high นะครับมันจะไม่จำ turbo และ strobe นะครับนะโอเคนะครับ อ พอเราเปิดแสงแล้วนะครับนะ เราก็สามารถที่จะกดอีกปุ่มหนึ่งได้นะครับถ้าเราต้องการเรียกใช้ turbo หรือ strobe นะครับนะกดได้เลยนะครับ อ่าแบบนี้ก็ได้ติดขึ้นมานะครับนะ หรือจากสถานะปิดทั้งหมดนะครับก็อีกปุ่มหนึ่งก็เรียกได้เลยนะครับ นะโอเคนะครับ ในการเปลี่ยนจากนะครับ เทอร์โบเป็น strobe นะครับนะให้กดปุ่ม ปุ่ม ตัว โหมดสวิตช์เนี่ยนะครับนะปุ่ม ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับนะแล้วจากนั้นก็กดปุ่มนะครับ ปุ่มไอตัวเปิดปิดเนี่ยนะครับกดเข้าไปจนสุดเลยก็จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับผมลองดูนะครับกดโหมดตรงนี้ ปุ่มโหมดสวิตช์นะครับปุ๊บลงไปแล้วก็กดตัวนี้ครับตามนะครับ อ่าได้แล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็จะได้ strobe กลับมาแล้วนะครับนะเลือกใช้ได้ครับนะผมจะเปลี่ยนกลับให้ดูนะครับก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับปุ่มโหมดสวิตช์ค้างไว้แล้วก็กดที่ปุ่ม สวิตช์หลักเปิดปิดนะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะได้แล้วนะครับโอเคนะครับอ่า โอเคในส่วนของการล็อกนะครับทุกท่านในส่วนของการล็อกก็ เวลาล็อกเนี่ยนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับนะปุ่มสวิตช์หลักนะครับนะ ก็ กดลงไป เราจะต้องเปิดไฟฉายก่อนนะครับเปิดไฟฉายก่อนอ่าเปิดไฟฉายก่อนพอเปิดปุ๊บนะครับ กดลงไปลึกสุดเลยครับแล้วค้างไว้ นะครับ อ่า ถ้ามีแสงสีแดงกระพริบหนึ่งครั้งตรงนี้นั่นคือการล็อกแบบ half lock นะครับนะ นะครับ half lock ก็คือสวิตช์หลักตรงนี้จะไม่ทำงาน นะครับแต่ว่ายังสามารถทำงานในปุ่มของ Turbo และ Strobe ได้นะครับนะเรียกโหมดพิเศษได้นะครับ การปลดล็อกนะครับก็ จะต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับนะลงไป เหมือนกับให้ไฟตรงนี้มันขึ้นก่อน แล้วทีนี้ก็กดลงไปอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มลึกสุดเลยนะครับนะ ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าเนี่ยครับได้แล้วอ่ากลับมาติดแล้วครับเห็นไหมครับนะ นี่คือวิธีการปลดล็อกนะครับนะโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะโชว์แบบล็อกแบบเต็มนะครับ จะเปิดไม่ได้เลยนะครับนะ อ่าต้องเปิดไฟฉายค้างไว้ก่อนนะครับนะอ่าโอเคครับแบบนี้ กดลึกสุดนะครับปุ๊บค้างไว้ รอไฟกระพริบสองครั้งครับ หนึ่ง สองนี่คือการล็อกแบบ ฟูลนะครับนะก็คือกดไม่ติดเลยเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะปุ่มไหน นะครับไฟฉายจะถูกส่งมาให้เราในสถานะนี้นะครับนะล็อกแบบ ฟูลนะครับเพื่อไม่ให้มันลั่นในกล่องอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับ การปลดล็อกก็แบบที่บอกไปครับนะกดตรงนี้ก่อนเหมือนให้ไฟมันขึ้นก่อนหนึ่งครั้งแล้วรีบกดลึกสุดเข้าไปเลยนะครับนะในปุ่มเปิดปิดนะครับปึ๊บปึ๊บอ่า รอแป๊บหนึ่งนะครับนะ อ๋อผมอาจจะเร็วไม่พอนะครับเมื่อกี้ อ่าได้แล้วครับเห็นไหมครับอ่าโอเคนะครับนะ นี่ก็เป็นวิธีการ อ่าล็อกนะครับไฟฉายตัวนี้นะครับนะโอเคนะครับหลักๆการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับทุกท่านโอเคนะครับเดี๋ยวเราไป เดินดูแสงกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับ โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ Nitecore EDC ยี่สิบห้า นะครับนะ ที่สนามบาสนะครับ อันนี้เป็นโหมด low นะครับนะก็โหมด low นี่ก็แสงค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ก็ผมสามารถมองเห็นโกบาสได้นะครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะมืดไปนิดนะครับนะพอเดินได้ครับโหมดนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปโหมดต่อไปดีกว่านะครับนะ อ๋อเมื่อกี้เป็น Ultra Low นะครับ Ultra Low อันนี้จะเป็น Low นะครับ Low ก็เริ่มมองเห็นโกบาสแล้วนะครับ ทุกท่านก็คงจะมองเห็นแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราส่องไปที่ตรงบ้านนะครับ ตัวบ้านเห็นไหมครับอ่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้ว นะครับ นะ ต่อไป จะเป็น medium ครับ อ่านี่ medium นะครับนะนี่คือโหมด medium นะครับโหมด medium ก็กำลังพอใช้งานเลยนะครับ ในการ เดินตรวจการ อ่าอย่างเช่น รอบๆพื้นที่อะไรพวกนี้ไม่สว่างเกินไปนะครับ แต่ก็มองเห็น นะครับ นะค่อนข้างดีเลยครับ medium นะครับ อ่ะต่อไปผมจะไปที่ High นะครับ ปุ๊บ อ่านี่ครับ High โหมด High พันลูเมนส์นะครับนะบอกเลยว่าโหมดนี้เนี่ยนะครับดีจริงๆนะครับ ผมลองมาแล้วก็คือผมลอง สิบ นาทีนะครับ สิบ นาที ไฟฉายไม่ได้ร้อนมากครับ แล้วก็ drop นิดเดียวนะครับนะ drop นิดเดียวโหอันนี้คือดีมากนะครับนะแสงก็สวยครับนะเป็น spot กลมๆ แล้วก็ได้ spill ค่อนข้างกว้างเลยนะครับนะ เจ๋งมากนะครับนะอันนี้คือโหมด High นะครับนะโหมด High นะครับ อ่า โอเคนะครับทุกท่าน สิบ นาทีนี้แทบไม่ drop เลยครับนะมัน drop อยู่นะครับ แต่ว่านิดหน่อยแล้วก็ไฟฉายไม่ได้ร้อนมากนะครับ ไปดูเทอร์โบครับนะเทอร์โบเนี้ยนะครับอ่าผมเปิดแล้วนะครับเทอร์โบนี้อยู่ได้ประมาณสัก สิบ นาทีอ่ะสิบ วินาทีครับพูดผิดนะครับนะเทอร์โบนี้อยู่ได้ประมาณสัก สิบ วินาที ผมกดจะจะจะต้องกดปุ่มโหมดค้างไว้เนี่ยตอนนี้ drop แล้วครับ มันจะตัดมาที่ high นะครับนะมันอยู่ได้ราวๆสิบ วินะครับ อ่าผมปล่อยปุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกขึ้นมาใหม่นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเรียกขึ้นมาเมื่อกี้มันเหมือนกับ ไม่เต็มนะครับ เพราะว่ามันคุมความร้อนนะครับ ผมว่าระบบคุมความร้อนของ Nitecore เขาเนี่ยค่อนข้างดีเห็นไหมครับมันตัดลงมาอีกแล้วนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะในส่วนของเทอร์โบนะครับจะเปิดได้นานหรือสั้นก็ขึ้นอยู่กับความร้อนของไฟฉายนะครับ บ้านเรานี่อุณหภูมิสูงนะครับ ร้อน ขนาดมืดนี่ยัง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศานะครับฉะนั้นเนี่ยไฟฉายมันก็ร้อนไวนะครับนะ นี่ก็คือในส่วนของเทอร์โบนะครับนะโอเคนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่โหมด high นะเทอร์โบก็โชว์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ strobe นะครับไฟฉายตัวนี้สามารถเลือกจะเลือกที่จะใช้งาน strobe ได้นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ตั้งไว้นะครับนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่โหมด medium นะครับ แล้วก็ผมเปลี่ยนไปใช้ โหมด strobe แล้วนะครับนะในในปุ่ม โหมด button เนี่ยนะครับนะโหมดพิเศษเนี่ยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะเลือกได้ก็คือจะเอาเป็นนะครับเทอร์โบหรือเป็น strobe นะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณโหมด medium นะครับนะเดี๋ยวผมจะเข้า strobe ให้ดูนะครับนะ อ่าเดี๋ยวกดเลยนะครับปั๊บ อ่าเห็นไหมครับนี่นะครับ strobe ของเขาก็แรงดีอยู่นะครับ แต่มันก็มีการ drop ลงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเปิดนานๆมันก็ความร้อนสูงเหมือนกันนะครับ จังหวะกระพริบก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ มัน drop ลงนิดนึงนะครับนะ ก็เพื่อป้องกันความร้อนนะครับนะ โอเคนะครับ ผมปล่อยปุ่มนะครับ ปั๊บโอเคนะครับ กลับมาที่ medium นะครับตอนนี้นะครับ โดยรวมก็นะครับเป็นไฟฉายที่ น่าเล่นนะครับนะถ้าเปรียบเทียบกับ EDC ยี่สิบเจ็ด นะครับนะตัวนี้ก็เหมือนกับ อัปเกรดมานะครับแล้วก็เปลี่ยน UI บางอย่างมาแก้ไขบางอย่าง EDC ยี่สิบเจ็ด นะครับ เวลาเราจับมันเขย่าเนี่ยมันจะมีเสียง ดังกิ๊ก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 ที่สวิตช์นะครับแต่เจ้าตัวนี้จะไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วก็ จอจอ โอ แอล อี ดี นะครับนะในตัวของ EDC ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับนะในรุ่นของ EDC ยี่สิบห้า จะไม่มีจอจอแสดงผลตัวนั้นนะครับจะมีเป็นไฟสถานะแสดงผลนะครับก็ มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือดูง่ายและทีนี้อาจจะทำให้ไฟฉายเบาด้วยนะครับข้อดีของไฟฉายตัวนี้คือมันเบา นะครับมันเบากว่าเจ้าตัวเดิมประมาณสักยี่สิบกรัมได้ซึ่งผมชอบเลยนะครับนะ ตอนนี้อยู่ที่โหมดนะครับ medium นะครับนะอ่าเดี๋ยวโชว์ high ให้ดู นะครับ โอ้โทษครับหลงปิดอ่า high นะครับนะนี่ครับโอเคนะครับทุกท่าน แสงสวยงามครับหลอด Uhi ยี่สิบ นะครับนะ สวยงามมากครับตัวนี้นะครับแสงพุ่งนะครับแล้วก็ โอ้ spill ก็สวยครับนะเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับในอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกท่านก็คงมีเท่านี้เกี่ยวกับไฟฉาย Nitecore EDC ยี่สิบห้า ครับนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้มีไฟฉายใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านดูนะครับผมก็คงมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ